ตำรวจเชียงใหม่ลุยเข้ม เมาไม่ขับ สงกรานต์ ตำรวจตั้งด่านตรวจทุกเส้นทางสั่งจับจริงไม่มีข้อยกเว้น จากสถิติการกระทำความผิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เข้าสู่วันที่สี่เฝ้าระวังเจ็ดวันอันตราย ที่ผ่านมาพบว่าคดี เมาแล้วขับ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงและความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ล่าสุดพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งการให้ทุกสถานีตำรวจในพื้นที่เร่งดำเนินมาตรการเข้มงวด โดยเฉพาะการตั้งจุดตรวจและจุดสกัดในเส้นทางหลักเส้นทางรองรวมถึงบริเวณที่ตั้งของการจัดงานสงกรานต์และเส้นทางกลับบ้านของประชาชนในช่วงเวลากลางคืน มาตรการสำคัญที่นำมาใช้ได้แก่การเป่าแอลกอฮอล์ตรวจสอบใบขับขี่และทะเบียนรถ หากพบผู้กระทำผิด จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ไม่มีข้อยกเว้น พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวเพิ่มเติมว่าจุดประสงค์ของมาตรการนี้ไม่ได้มุ่งเน้นการจับกุมเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความปลอดภัยของตนเอง และผู้อื่น พร้อมขอความร่วมมือหากดื่มแล้ว ไม่ควรขับรถ ควรใช้บริการขนส่งสาธารณะหรือให้ผู้ที่ไม่ดื่มทำหน้าที่ขับขี่แทน เชียงใหม่จะต้องปลอดภัย และเราจะทำงานอย่างเต็มกำลังเพื่อสร้างความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนทุกคน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ย้ำจอมทองคึกคักตำรวจสถานีตำรวจภูธรจอมทองอำนวยความสะดวก นักท่องเที่ยวนับหมื่นหลั่งไหลรวม ชมตองมิวสิกเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า และงานแห่ไม้ค้ำโพสุดยิ่งใหญ่ บรรยากาศณถนนเชียงใหม่ จอมทองบริเวณสี่แยกบุ่งหวด วัดด่าง นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติต่างพร้อมใจกันแต่งชุดพื้นเมือง เดินชมงานแห่ไม้ค้ำโพจอมทอง ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวจอมทองประกอบกับเสียงดนตรีจากเวทีชองตองมิวสิกเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ที่ดังสนั่น สร้างความสุข พันตำรวจเอกซิโนไทยลิลิตอำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจอมทอง ควบคุมดูแลงานด้วยตัวเอง พร้อมเจ้าหน้าที่นับร้อยนายเพื่อดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวและประชาชนอย่างใกล้ชิด ชาวจอมทองฝากบอกว่าปีนี้ม่วนขนาด ใครยังไม่มารีบมานะครับ จอมทองปีใหม่เมืองเชียงใหม่
โอ้โห มันติดอะไรนักหนาวะเนี่ย
ด่านตรวจสงกรานต์หรือเปล่าพี่
อ้าว มีด่านตรวจเหรอแม่ อย่างนี้มันต้องเจอสายลับจับด่านตรวจซะแล้ว ตอนนี้นะครับรถติดข้างหลังเนี่ยเป็นกิโลเลยนะครับเนี่ยกำลังจะกลับบ้านสงกรานต์ฮะ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันครับทำไมรถถึงติด โอ้โห นี่เป็นไงครับนี่ อ่าเนี่ยครับสาเหตุของรถติดนะครับ รถติดเป็นกิโลเลยครับ
ครับ
อ่า สวัสดีครับ
อยู่ครับ
อ่ะ
ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่นะครับ
อ้าว ก็นี่ครับผมมาถ่ายตำรวจปฏิบัติหน้าที่ครับทำไมครับผมเป็นประชาชนผมถ่ายไม่ได้เหรอครับ
โอ้ประชาชนมีสิทธิ์ถ่ายการทำงานของตำรวจได้ครับ แต่ถ้าจะถ่ายผมรบกวนถ่ายให้เห็นทุกมุมด้วยนะครับ
อ้าวได้เลยครับอ่านี่เซลฟี่เลยนี่อ่านี่เห็นทุกมุมเลยครับนี่อ่านี่นะครับ นี่นะฮะตั้งด่านตำรวจตั้งด่านครับ
ใจเย็นๆ
นะ
ใจเย็นๆ เห็นคนเหล่านั้นไหม
อ้าวนี่ครับก็เห็นครับเนี่ยคนปกติครับเนี่ย
ยังไม่เห็น มองผ่านกล้อง อาจจะไม่เห็นอะไร ลองใช้หัวใจมองครับ อาจจะเห็นอะไรที่มันดีขึ้น เอากล้องลงก่อนครับ คนแรกเมาแล้วขับ วัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ สองร้อยแปดสิบ คนที่สองขับรถเร็วเกินกว่าอัตรากฎหมายกำหนด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนคนที่สามใช้โอกาสช่วงเทศกาลขนยาเสพติด ส่วนเจ้าคนที่สี่เนี่ยลักทรัพย์ในเคหสถาน ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งให้สกัดจับ
โอ้ครับผมนึกว่าเจ้าของร้านทอง เอ่อ อะ
อะไรครับ
เอ่อ คนคนที่ตัวแดงๆนะครับ ถูกจับข้อหาเลยเหรอฮะ
ไม่มีนี่ ไม่มีแล้วนะ
บ้ามีนั่นไงตัวแดงๆอยู่นั่นน่ะ
ตัวแดงๆ ไม่มีครับ
เอ้าไม่มี
ไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นมาไม่เป็นไรไลฟ์สดว่าอย่างนี้คอนเทนต์พุ่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาครับอ่ะอ่ะอ่ะมาครับทุกคน
แค่ปรับมุมมองลองเปิดใจ แล้วคุณจะรู้ว่าตำรวจไทยทำเพื่อประชาชน
เราพร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อทรัพย์สินและชีวิตของท่านได้ปลอดภัย ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เออ ครับ อ๋อจะไปแอวคูเมือง โอ้ โอ้นั่น
ขออนุญาตครับ
โอ้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแอวปีใหม่ตั้งใดครับ
จะไปแอวปีใหม่คูเมืองครับ
โอ้ แล้ว
ไปโชว์เจ้า
จะไปโชว์แล้วยังมาใส่หมวกกันน็อกกันสักคนครับนี่
น้องเขาใส่หัวเจ้ามันสามารถใส่หมวกกันน็อกได้
จะใส่หมวกกันน็อกได้เลยครับมันตึกชฎาครับ
อ๋อมันก็ต้องเอาชฎาออกก่อนแล้วใส่หมวกกันน็อกเพราะว่ามันปลอดภัย
มันจะบางงาม
ครับ บางงามเดียวเขาตอนเขาจะลงแสดงเขาก็ใส่ไม่ได้เอาชฎาออกมาได้
โอ้จะเฮ้อเอาหมวกกันน็อกใส่แล้วเอานี่ใส่ต่อกันครับมันใส่มาได้กันครับ
อันนี้กับเอาใส่ถุงหรือถือไปก่อนพอใกล้จะเอานี่เขาก็เอามาใส่
โอ้ ก็นี่บัไดบัไดไก่แล้วครับ เลยหักไปเนี่ย
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เออนั่น
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่านี่มาได้มันจะบ่เกิดอุบัติเหตุมันบ่ใช่
ครับ
นะครับเนาะมันเพราะว่า นี่นิดเดียวโค้งเดียวน้อยเดียวมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ทุกเวลา
โอ้
แล้วถ้าเราเจ็บแข้งเจ็บขานี่มันยัง <coughs> รักษาได้ไปโรงพยาบาลได้
ครับ
แต่ถ้าหัวนี่มันเป็นของบัญชาการใหญ่
เออนั่น
นะครับของบัญชาการใหญ่นี่มันยะฮือเฮาสามารถยะฮือเฮาอ่า นอนติดเตียงได้
โอ
เอ้ อนอนติดเตียงได้แล้ว
อาสุครับ อาสุข่าวก็เปลี่ยนเอาเอาหมวกกันนอกใส่เอาเนี่ยอาศัยหมวกกันนอกหามกามเนอะ
ใส่แล้วก็เดี๋ยวไป เออครับเดี๋ยวไปถึง
เออเสียเวลามึงเขาเนี่ย
ถ้าเขาจะลงเอเขา